สุด ในห้องน้ำด้วยครับ
ไว้ดูต่างหน้าอีก
ให้ดูต่างหน้าครับ
แล้วตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับทั้งหมดหายไปเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่อะถ้าเสียหายไปตรงนี้
ค่าเสียหายแล้วครับ
เยอะ
เกือบ 200,000นะครับ
แล้วตรงนี้แจ้งตำรวจยัง
แจ้งแล้วครับแจ้งตำรวจไปแล้วแต่ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยครับ
อืม
วันนี้ก็ไปครับ
อ๋อกี่วันแล้วเนี่ย
ตั้งผมแจ้งไว้ตั้งแต่วันที่24ครับ24
เดือนที่แล้ว
ใช่ครับ24เดือนที่แล้วครับ
อ๋อ
24เมษา
แต่กล้องวงจรปิดเห็นชัดไหมครับ
เห็นครับเห็นครับ
เห็นชัด
กล้องวงจรปิดเห็น คนร้ายเห็นนั่นครับ
แต่ก็ยังจับไม่ได้
ยังจับไม่ได้ครับ
เห็นบอกว่าใกล้ๆเคียงบ้านก็โดนด้วย
ครับผม
หลายหลัง
หลายมีในชุมชนนี้เห็นว่าโดนไป4หลังแล้วนะครับแต่อีก2หลังว่าไม่เอาเรื่องไม่อะไรนะครับ
อืม
มี2หลังที่ว่าเอาเรื่องครับ ที่ว่าแจ้งความ
ส่วนใหญ่ที่เอาเรื่องนี้จะโดนกันเยอะ
ก็เยอะครับอีกหลังหนึ่งก็โดนประมาณ
ๆอืม
80,000
โอ้ แล้วตรงนี้เราอยากฝากตำรวจยังไง